สวัสดีครับ ผมพัฒพงษ์ ชำมะลีนะครับ วันนี้จะมาสรุปประมวลบทที่สามนะครับ การสร้างแรงบันดาลใจครับ การสร้างแรงบันดาลใจ ทักษะที่สำคัญของครูในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตามที่วิจารณ์พาณิชย์ได้กล่าวไว้คือการสร้างแรงบันดาลใจ ซึ่งแรงบันดาลใจที่ Good and Profi ให้นิยามไว้ว่าเป็นทิศทาง ความเข้ม ความคงที่นำไปสู่การทำ การกระทำหรือพฤติกรรม ซึ่งไม่สามารถวัดได้โดยตรง แต่สามารถสังเกตได้จากพฤติกรรมของผู้เรียน เช่น ความตั้งใจสนใจเรียน การทำการบ้าน หรือทำงานตามที่ได้รับมอบหมาย เป็นต้น มูลเหตุที่สร้างแรงจูงใจได้แก่ การตั้งคำถามเพื่อกระตุ้นความใฝ่รู้ ใคร่รู้ อยากรู้ หรือมุ่งสู่เป้าหมายความสำเร็จ กิสมัน วัฒนณรงค์ วัฒนาณรงค์ กล่าวคือ กล่าวถึงผู้สอนหรืออาจารย์ว่ามีอิทธิพลอย่างมากในการสร้างแรงจูงใจใฝ่เรียนรู้ เช่น เจตคติ ความเชื่อ บุคลิกภาพ ความประพฤติ การใช้วาทกรรม ความรู้ความสามารถ ความคาดหวัง ตลอดจนความตั้งใจสอนของอาจารย์ มีมีพลังอย่างมากในการสร้างแรงจูงใจใฝ่เรียนรู้ให้กับผู้เรียนทั้งทางตรงและทางอ้อม ผู้เรียนมีที่มีระดับของแรงจูงใจใฝ่เรียนรู้สูง จะใช้ความพยายาม ใช้กระบวนการแก้ปัญหา ใช้ยุทธศาสตร์ในการแก้ปัญหา ลองวิธีการต่างๆในการแก้ปัญหา มากกว่าผู้เรียนที่มีระดับแรงจูงใจใฝ่เรียนรู้ต่ำ ดังนั้น ครูผู้สอนสุขศึกษาและพละศึกษาระดับประถมศึกษา ควรคำนึงถึงการจัดการสิ่งแวดล้อม และบรรยากาศที่ดีเพื่อสร้างความประทับใจให้แก่เด็ก ทั้งในชั่วโมงสุขศึกษาและชั่วโมงพละศึกษา สอดคล้องกับเพ็ญพิไล ฤทธาคณานันท์ คณานนท์ ที่กล่าวถึงครูผู้สอนนั้นมีบทบาทสำคัญในการทำให้เด็กมีความพยายามที่จะเรียนได้ดี มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อการแข่งขัน และมีความรู้สึกว่าตนมีความสามารถโดยการให้กำลังใจในความพยายามของเด็ก เร่งเร้าให้เด็กมีความสนใจในการเรียนรู้ และไม่ให้รู้สึกถึงปม ถึงปมด้อยของตนเอง ครูที่ดีต้องช่วยให้เด็กพัฒนาความสามารถที่มีอยู่แล้ว ให้เบ่งบานเต็มที่และช่วยแก้ไขข้อบกพร่องหรือจุดอ่อนของเด็ก ครูที่ดีจะยิ่งไม่ทำให้เด็กมีปมด้อยเพิ่มขึ้นอาจมีอิทธิพลชักจูงให้เพื่อนๆทำต่อเด็กแบบเดียวกันกับที่ครูทำด้วย ครูผู้สอนบางท่านอาจมิได้ตระหนักว่าคำพูดที่ครูพูดกับผู้เรียนนั้นมีผลกระทบต่อการเรียนรู้และพฤติกรรมของผู้เรียนเพียงใด โดยเฉพาะคำพูดด้านลบนั้นส่งผลร้ายต่อการเรียนรู้และปฏิสัมพันธ์ผู้เรียนกับครู ซึ่งนอกจากเด็กจะรู้สึกต่อต้านครูไม่ใส่ใจกับบทเรียนแล้ว เด็กจะรับรู้ถึงตนเองในด้านลบ การพูดและย้ำผู้เรียนถึงพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของผู้เรียนซ้ำๆ ไม่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้ในระยะยาว ยกตัวอย่างสิ่งที่ครูผู้สอนมักพูดซ้ำๆว่าสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำดังนี้ เรามักบอกสิ่งที่ผู้เรียนควรทำ เหลาดินสอให้แหลม ยกมือขึ้น เขียนชื่อลงในข้อสอบ นั่งที่ เก็บหนังสือ ตามองที่กระดาษ อยู่ในแถว เบาเสียงหน่อย คายหมากฝรั่งทิ้ง ระวังการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ และเรามักบอกสิ่งที่ผู้เรียนไม่ควรทำ อย่าวิ่งในห้องประชุม อย่าผลักกัน อย่าหยาบคาย อย่าตีกัน อย่าลืมการบ้าน อย่าเขียนเล่นบนโต๊ะ อย่าคุย อย่าโกง อย่ายื่นเท้าออกไปที่ทางเดิน อย่าล้อหรือแซวเพื่อน หากเด็กเกิดความเครียด ความกดดันอย่างรุนแรง อาจทำให้เด็กกลัวและไม่ยอมไปโรงเรียน เช่นในประเทศญี่ปุ่นพบว่ามีเด็กและเยาวชนจำนวนมากที่ไม่ยอมไปโรงเรียน จนเป็นจนกลายเป็นการแยกตัวออกจากสังคม เป็นภาษาญี่ปุ่นว่า ฮิคิโคโมริ คือการเก็บเด็กปล่อยให้อยู่ในห้องรกรุงรัง อาจเป็นผลมาจากการบอบช้ำทางจิตใจอย่างรุนแรง และเมื่อประกอบกับการกดดันทางสังคม อาจทำให้พวกเขาไม่อยากไปไหนอีก ยิ่งผู้ป่วยโรคฮิโคโมริห่างจากสังคมนานเท่าไร พวกเขาก็ยิ่งรับรู้ความล้มเหลวทางสังคมมากขึ้นเท่านั้น คนเหล่านี้จะสูญเสียความภาคภูมิใจในตนเอง และความมั่นใจที่มียิ่งทำให้การออกจากบ้านเป็นเรื่องที่น่าหวาดหวั่นยิ่งขึ้น ส่วนในประเทศไทย เด็กเกิดความเครียดและความกดดันจากครูผู้สอนที่เข้มงวดและลงโทษเด็กด้วยความรุนแรง โดยเฉพาะผู้สอนพลศึกษา โดยเฉพาะครูผู้สอนพลศึกษาหลายหลายคนได้ทำร้ายเด็ก เช่น ครูพลศึกษาถีบเด็กชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ตกสระหัวแตกเย็บสามเข็ม ครูพลศึกษาขว้างปาถ้วยแก้วใส่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ถูกหูถูกกกหูด้านซ้าย ใบหน้าเสียโฉม ปากเบี้ยว ตาซ้ายปิดไม่สนิท เป็นต้น สิ่งที่ครูพละศึกษาบางท่านได้ทำร้ายผู้เรียนตามที่ปรากฏเป็นข่าว ล้วนขัดแย้งกับบทบาทของครูพละที่ควรจะเป็น เพราะกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา โดยเฉพาะครูพละศึกษานั้นมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมทักษะชีวิตของผู้เรียน ซึ่งหากผู้เรียนพบว่า ผู้เรียนมีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ เช่น พูดคุยเล่นหยอกล้อกับเพื่อนไม่สนใจสิ่งที่ครูสอน ครูควรแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอย่างสร้างสรรค์ แทนการบันดาลโทสะทำร้ายผู้เรียนที่เป็นข่าว สรุป การลงโทษผู้เรียนด้วยวิธีการต่างๆข้างต้น อาจบรรเทาความรู้สึกของครูผู้สอนได้ในช่วงต้น แต่ผลเสียที่ตามมาคือผู้เรียนและตัวครูผู้สอนนั้นเอง บางครั้งอาจบานปลายหรือร้ายแรงจนครูผู้สอนคาดไม่ถึง หากครูผู้สอนไม่สบอารมณ์กับพฤติกรรมของผู้เรียน ครูผู้สอนควรจัดควรจัดการกับปัญหานั้นอย่างสร้างสรรค์ ดังนั้น ครูผู้สอนควรตระหนักว่าผู้เรียนทุกคนซึ่งยังเป็นเด็ก เด็กทุกคนไม่ว่าจะซื่อสัตย์ ไม่ว่าจะเชื่อชัด ไม่ว่าจะเชื้อชาติใด ย่อมต้องการความรักความเข้าใจ การให้เกียรติเคารพศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์คนหนึ่ง หากพวกเขาเป็นที่รัก ได้รับคำชมยกย่อง ได้รับคำยกย่องชื่นชม ได้รับการยอมรับ ย่อมเกิดความภาคภูมิใจ รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคม และรู้สึกมีความสุข แต่แน่นอนว่าธรรมชาติของผู้เรียน ซึ่งยังเป็นเด็กย่อมซุกซนอยู่ไม่หยุดนิ่ง การจัดการเรียนรู้ให้เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยไม่ใช่เรื่องง่าย และถือเป็นโจทย์ที่ท้าทายความสามารถของครูผู้สอน ในการจัดการสิ่งต่างๆให้ลุล่วงไปได้ด้วยดี โดยแนวทางการปฏิบัติของครูผู้สอนที่มีต่อพฤติกรรมที่เป็นปัญหาของผู้เรียนจะต้องเป็นการแสดงกิริยาปฏิกิริยาต่อผู้เรียนในเชิงบวก เพื่อเป็นการส่งเสริมปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูผู้สอนและผู้เรียน ระหว่างผู้เรียนกับผู้เรียนให้เป็นไปอย่างสร้างสรรค์ และเป็นไป ด้วยดีจึงเป็นสิ่งสำคัญ และจำเป็นต่อการเสริมสร้างเสริมบรรยากาศการเรียนรู้เชิงบวกให้ผู้เรียนมีความตั้งใจในการเรียนรู้และครูผู้สอนมีกำลังใจในการสอน สรุป ครูผู้สอนมีบทบาทสำคัญในการจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนและในขณะเดียวกัน การเรียนรู้นั้นเพื่อไปส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์และสังคมให้เหมาะสมกับวัยของผู้เรียนด้วยการสะท้อนกลับและการให้เสริมแรงแก่ผู้เรียนอย่างเหมาะสม นอกจากปฏิกิริยาในเชิงบวกของครูผู้สอน การแก้ไขสถานการณ์ของผู้เรียนอย่างสร้างสรรค์แล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ท้าทายความสามารถของครูผู้สอนในการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้เชิงบวกนั้น คือการสร้างคือการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ ครูผู้สอนควรตระหนักให้เห็นความสำคัญกับการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ หรือการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์โดยอากัปกิริยาที่แสดงหรือปฏิบัติต่อผู้เรียนให้เป็นไปในทิศทางบวก ความหมายของการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เป็นการพูดเพื่อรักษาสิทธิหรือความสนใจโดยไม่ไปละเมิดสิทธิและความสนใจของผู้อื่น เป็นการพูดอย่างเปิดเผยและสามารถสื่อสารได้ตรงกับใจคิด โดยปราศจากความวิตกกังวล แม้เมื่อเผชิญหน้ากับสถานการณ์อันไม่พึงประสงค์ การแสดงออกอย่างสร้างสรรค์จะตรงข้ามกับการยอมตามและก้าวร้าว ส่วนการแสดงออกในลักษณะก้าวร้าวคือ เมื่อบุคคลโดนละเมิดสิทธิจะปกป้องสิทธิของตนเองหรือเรียกร้องสิทธิของตนเอง โดยไม่สนใจว่าไปก้าวก่ายสิทธิผู้อื่น โดยจะจัดการสิ่งนั้นด้วยอารมณ์และความรุนแรงในแบบฉบับของบุคคลนั้น ได้แก่ แสดงอาการข่มขู่ บีบบังคับ เรียกร้อง มีลักษณะการแสดงออกที่รุนแรงโดยทางตรงได้แก่ การพูดจาข่มขู่ กรรโชก และแสดงออกท่าทางความก้าวร้าวทางอ้อม ได้แก่ พูดอ้อมๆ นินทา ว่าร้าย เสียดสี นอกจากนี้บุคคลที่ยอมตามก้าวร้าวมักคิดบ่อยๆว่าเขาหรือเธอได้ให้บทเรียนแก่ผู้อื่น แต่เขามักไม่เข้าใจว่านี่คือบทเรียนที่เขาหรือเธอสอน พฤติกรรมก้าวร้าวจะตรงข้ามกับพฤติกรรมการไม่กล้าแสดงออกหรือยอมตาม ซึ่งลักษณะของพฤติกรรมการไม่แสดงออกหรือเป็นพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับการไม่ไม่ยืนหยัดสิทธิของตนเอง แต่จะยอมรับและทำตามผู้อื่นบอกให้ทำ และบ่อยครั้งที่บุคคลผู้ยอมตามจะขออนุญาตกระทำบางสิ่งโดยไม่จำเป็นต้องขออนุญาต ซึ่งพฤติกรรมยอมตามที่ทำตามต่อเนื่องย่อมมีวันระเบิดด้วยความรุนแรง ดังนั้นหากครูผู้สอนมีการสื่อสารหรือแสดงอากัปหรือแสดงออกอย่างก้าวร้าว ย่อมเป็นการไม่ให้เกียรติผู้อื่น หรือผู้เรียน หากผู้สอนยอมตามกับพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของผู้เรียน ย่อมเป็นการไม่ให้เกียรติตนเอง และหากผู้สอนสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ ย่อมเป็นการให้เกียรติทั้งตนและผู้อื่น สรุป การสื่อสารผ่านผ่านสีหน้าแววตา คำพูด น้ำเสียง และอากัปกิริยาที่ครูผู้สอนสื่อสารออกมา ย่อมส่งผลโดยตรงต่อการเรียนรู้และปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนกับครูผู้สอน แม้จุดตั้งต้นของผู้เรียนจะรู้สึกกับครูผู้สอนในด้านบวก หากการสื่อสารของครูผู้สอนเป็นไปในเชิงลบ บรรยากาศการเรียนรู้ที่ไม่เอื้ออำนวยที่ไม่เอื้ออำนวยนี้อาจนำพาการเรียนรู้ของผู้เรียนให้ลดลงไปจากความสามารถที่แท้จริงได้ ในทางกลับกัน แม้ว่าผู้เรียนจะมีจุดตั้งต้นที่เป็นลบ แต่ทว่าครูผู้สอนสามารถพลิกสถานการณ์นั้นให้เป็นบวกด้วยการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ เปี่ยมด้วยจิตเมตตาต่อศิษย์ ผลลัพธ์ย่อมเป็นบวกแบบทวีคูณ การสื่อสารของครูผู้สอนจากจุดตั้งต้นในเชิงบวก หรือในทางสร้างสรรค์นั้น เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนเกิดปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันด้วยดี ผู้เรียนใส่ใจบทเรียนและรับรู้เกี่ยวกับตนเองด้านบวก อาจจะเป็นพลังขับเคลื่อนการเรียนรู้ของผู้เรียนได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด สรุปท้ายบท แรงจูงใจภายนอก เช่น การให้รางวัล อาจส่งผลดีต่อการเรียนรู้ในช่วงแรก แต่จะนำไปสู่ความรู้สึกเบื่อหน่ายกดดันในเวลาต่อมา ดังนั้นบทบาทของครูผู้สร้างแรงบันดาลใจ คือการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้เรียน การส่งเสริมผู้เรียนให้เรียนรู้ตามเรียนรู้เต็มตามความสามารถ เต็มตามศักยภาพ อย่างมีความสุขในบรรยากาศเรียนรู้เชิงบวก รวมถึงการใช้การเสริมแรงทางบวกในสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างเหมาะสมและสร้างสรรค์ เป็นไปเพื่อสร้างกำลังใจและแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน ครูผู้สอนควรเลือกการสื่อสารกับผู้เรียนอย่างสร้างสรรค์ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนรู้ ด้วยการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ คือการเคารพสิทธิของตนและตนเองและผู้อื่น เป็นการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาด้วยความสุภาพ และให้เกียรติตนเองและผู้อื่น ผลลัพธ์คือความสัมพันธ์ระหว่างกันในเชิงบวก ครูผู้สอนไม่ควรใช้การสื่อสารแบบก้าวร้าวกับผู้เรียน เพราะการพูดใน เพราะการพูดตรงในลักษณะที่ก้าวร้าวไม่ให้เกียรติผู้สอน ครูผู้สอนอาจได้รับความสะใจแต่ไม่ได้ใจผู้เรียน ผลลัพธ์คือ ความสัมพันธ์ระหว่างกันเป็นไปในเชิงลบ รวมถึงครูผู้สอนไม่ควรใช้การสื่อสารแบบยอมตามกับผู้เรียน เพราะการยอมหรือตามใจผู้เรียนนั้นไม่ก่อให้เกิดผลดีแก่ผู้เรียน และอาจทำให้ครูผู้สอนเกิดความรู้สึกขัดแย้งในจิต ดังนั้น ครูผู้สอนจึงควรทำหน้าที่ทั้งถ่ายทอดความรู้ รวมถึงทักษะชีวิตให้แก่ผู้เรียนด้วยความรักความปรารถนาดีผ่านการคิดกลั่นกรอง แล้วสะท้อนออกมาเป็นคำพูดและการกระทำที่สร้างสรรค์ สร้างแรงบันดาลใจ การสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ของครูผู้สอนย่อมเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนในระดับที่เข้าไปอยู่ในใจ และสามารถนำไปปฏิบัติหรือประยุกต์ใช้กับบริบทในชีวิตจริง ครูจึงมิใช่เพียงแค่เรือจ้าง อย่างที่มีผู้เปรียบเปรยไว้ หากครูเปรียบดั่งแสงส่องประทีป หากครูเปรียบดั่งประทีปส่องสว่างนำนำทางชีวิต คำถามท้ายบท บทบาทของครูผู้สอนส่งผลต่อการเรียนรู้อย่างไร ตอบ ครูเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ซึ่งครูไม่เพียงแต่ช่วยส่งเสริมการพัฒนาด้านผลการเรียนรู้ของนักเรียนเท่านั้น แต่ยังทำหน้าที่ถ่ายทอดทักษะชีวิตให้แก่ผู้เรียนด้วยความรักความปรารถนาดีผ่านการคิด กลั่นกรอง และสะท้อนออกมาเป็นคำพูด และการกระทำที่สร้างสรรค์ แรงบันดาลใจ นอกและนอกจากนี้ยังรวมไปถึงการพัฒนาทางด้านพฤติกรรม อารมณ์และสังคมของนักเรียน ที่สำคัญคือบทบาทในการชี้แนะแนวทางให้ความช่วยเหลือนักเรียนสามารถเกิดการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ข้อที่สอง การสื่อสารอย่างก้าวร้าว ยอมตามและสร้างสรรค์คืออะไร คำตอบ การสื่อสารอย่างก้าวร้าวคือการแสดงออกในลักษณะที่ก้าวร้าว เมื่อบุคคลโดนละเมิดสิทธิ จะปกป้องสิทธิของตนเองหรือเรียกร้องสิทธิของตนโดยไม่สนใจว่าจะไปก้าวก่ายสิทธิผู้อื่น โดยจะคิด โดยจะจัดการสิ่งนั้นด้วยอารมณ์และความรุนแรง ในแบบฉบับของบุคคล ได้แก่ การแสดงอาการข่มขู่ บีบบังคับ เรียกร้อง พูดจาข่มขู่ นินทาว่าร้าย เสียดสี เป็นต้น ยอมตาม คือพฤติกรรมการที่ไม่กล้าแสดงออก หรือยอมตามซึ่งในลักษณะของพฤติกรรมไม่กล้าแสดงออก เป็นพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับการไม่ยืนหยัดเพื่อสิทธิของตนเอง แต่จะยอมรับและทำตามที่ผู้อื่นบอกให้ทำ ซึ่งพฤติกรรมยอมตามที่ทำอย่างต่อเนื่อง ย่อมมีวันระเบิดด้วยความรุนแรงได้ สร้างสรรค์ คือ การสื่อสารทางบวกที่ทำให้ครูนักเรียนเกิดความเข้าใจซึ่งกันและกัน เพื่อลดความขัดแย้งและนำมาซึ่งความรู้สึกดีและสัมพันธสัมพันธภาพที่ดีระหว่างกัน ข้อ สาม ผู้เรียนต้องการเรียนรู้กับครูผู้สอนที่ใช้การสื่อสารแบบใด เพราะเหตุใด คำตอบ ผู้เรียนต้องการการเรียนรู้กับครูผู้สอนที่ใช้การสื่อสารแบบสร้างสรรค์ เพราะการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ เป็นการสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนด้วยการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ ด้วยการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ คือการเคารพสิทธิ์ของตนเองและผู้อื่น เป็นการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา ด้วยความสุภาพและและให้เกียรติตนเองและผู้อื่น ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้จะจะเป็นไปในจะเป็นไปในทิศทางบวก ข้อที่สี่ เพราะเหตุใดการสื่อสารของครูผู้สอนจึงส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน คำตอบ หนึ่ง เป็นการสร้างแรงบันดาลใจ เป็นทิศทางที่นำไปสู่การกระทำหรือพฤติกรรมที่สังเกตได้ของผู้เรียน เช่น ความตั้งใจ ความสนใจเรียน การการทำการบ้านหรือทำงานที่ได้รับมอบหมาย สอง บรรยากาศการเรียนรู้ น้ำเสียง ท่าทาง และภาษากายของครูที่เป็นมิตร กระตือรือร้น การกระตือรือร้นทำและให้กำลังใจ จะทำให้ผู้เรียนกล้าถาม กล้าแสดงความคิดเห็น สาม ช่วยพัฒนาทักษะชีวิตและทัศนคติ ครูไม่ได้เพียงแค่ถ่ายทอดวิชาแต่แต่อย่างเดียว แต่ยังสามารถสื่อสารแต่ยังแต่ยังสื่อสารในเรื่องของค่านิยม มารยาท และทัศนคติในการใช้ความรู้ สรุปการสื่อสารของครูมีผลโดยตรงต่อความเข้าใจ เนื้อหา แรงจูงใจ และมีส่วนร่วมในการสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ในห้องเรียน ดังนั้น ครูที่สื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยยกระดับการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียนทั้งด้านวิชาการและคุณลักษณะ ข้อที่ห้า หากผู้เรียนกลุ่มหนึ่งนำเสนองานไม่ตรงกับโจทย์ที่ได้รับ ท่านเชิญตัวแทนกลุ่มคนหนึ่งมาหาท่านด้วยน้ำเสียงและท่าทีที่ที่ให้เกียรติเป็นมิตร แต่ตัวแทนของกลุ่มคนนั้นกำลังเดินมาหาท่านหน้าชั้นเรียนกลับแสดงกิริยาอันไม่เหมาะสมด้วยการสยับปากและยักไหล่ท้าทายท่านติดต่อกันถึงสามครั้ง ท่านจะมีวิธีการสะท้อนกลับให้สร้างสรรค์อย่างไร ที่ทำให้ตัวแทนกลุ่มคนนั้นเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและกลับไปแจ้งสมาชิกในกลุ่มแก้ไขผลงานด้วยความเต็มใจ คำตอบ สิ่งแรกก็คือพูดคุยกับนักเรียนด้วยความสุภาพยิ้มแย้ม ลำดับต่อไปก็คือถามถึงปัญหาว่าโจทย์ที่ไม่ตรงที่เกิดจากปัญหาสาเหตุมาจากอะไร ต่อมาก็จะแนะนำนักเรียนด้วยว่าควรปฏิบัติตนอย่างไรอยู่ในในในการอยู่ในที่สาธารในในอยู่ในตอนที่อยู่ในที่สาธารณะ ควรใช้คำที่เหมาะสม สุภาพและมีทัศนคติในเชิงบวก เพื่อให้นักเรียนได้ปรับปรุงตัวเอง หลังจากนั้นก็จะเรียกคุยสมาชิกในกลุ่มทั้งหมด โดยครูเป็นคนแนะนำหัวข้อ ภาระงาน รายละเอียดของงาน แบ่งหน้าที่รับผิดชอบให้ชัดเจน เสนอแนะการนำเสนอหน้าชั้นเรียน สุดท้าย พูดคุยกับเพื่อนๆภายในชั้นเรียนว่ากลุ่มไหนมีปัญหาอะไร ให้ครูช่วยหรือมีคำปรึกษา อยากจะให้ครูแนะนำ แล้วเราก็สอนเรื่องการทำงานว่าการทำงานนั้นมีปัญหาเป็นเรื่องปกติ ปัญหาเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราจะต้องจัดการด้วยเหตุและผล ทุกคนมีปัญหาหมด และสอนด้วยการสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม เพื่อให้เกิดบรรยากาศไปในทิศทางบวก ขอบคุณครับ